กำลังงอกเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ PPATTAYANIRAN นะครับ คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามผลทดลองการเพาะ ข้าวนะครับ อันนี้คือข้าว ไรเบอรี่ สีชมพูนะครับ นี่ถาดนี้นะครับกำลังงอกเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายความเคลื่อนไหวมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ เช้านี้ผมยกมาตากแดดนะครับ ปกติก็ เอาไว้หลบฝนนะฮะไม่อยากให้ฝนลง ถ้าลงในเม็ดข้าวที่เราเพาะมันจะกระจายออกไป หรืออีกวิธีหนึ่งถ้าเราไว้กลางแจ้งก็ต้องหา ฟางหรือหาเศษหญ้าอะไรมาปกปิดไว้นะครับ อันนี้ผมเอาไว้ที่บ้านเพื่อจะได้ดูแลง่ายๆครับ ยังไม่เอาไปที่สวนนะครับ นี่นะครับกำลังงอกแล้วนะครับ ผมกะจะใส่แค่หลุมละ สามสี่ เม็ด บางหลุมก็เลยไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับ ฐานนี้คือไรเบอรี่สีชมพูนะครับ ฐานถัดมาทางนี้นะครับ ก็จะเป็น ข้าวญี่ปุ่นโคชิฮิคารินะครับนะนะครับ โอ้ นี่ท่องมา เพื่อไม่ให้พูดผิดนะครับ โคชิฮิคารินะครับ นี่ก็กำลังงอกแล้วนะครับ นะครับ อันนี้เพาะมาได้สองวันนะครับ นี่ นะครับ โคชิฮิคารินะครับ เดี๋ยวพอต้นกล้ามันขึ้น สวยๆแล้วก็จะเอาไปไว้ที่สวนนะครับ ถ้าเรายังไม่ยังไม่ได้เตรียมแปลงพื้นที่ที่จะเพาะปลูก เพาะข้าวเนี่ยนะครับ เราก็จะเอาไว้ที่สวนให้รากเขา หากินเองนะครับ เพราะ ใต้หลุมนี่มันก็จะเป็นรูอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็อันไหนที่เรายังไม่เป็นก็สอบถามผู้รู้ อย่างเช่นผมก็ได้คำปรึกษาจากคุณลำไยมิตรสมนะครับ ผู้ที่ให้พันธุ์เมล็ดข้าวนี่มานะครับ ลองมาเพาะดูนะครับ ผมว่ามันไม่มีอะไรยากเกิน ที่เราจะทำลงมือทำนะครับ นี่เป็นความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆนะครับ สิ่งสำคัญชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับช่อง PPN Channel นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ